เฉพาะจากกลุ่ม ผู้ที่ทำสื่อบางบางบางคนนะที่เขาส่งคนเนี่ยเข้าไปไปร่วมอยู่ในอยู่ในอาการชุมนุมของกปปส
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตเหล่านี้มาซึ่ง ก็แน่นอนก็คงคงแคบอ่ะมันเขาไม่ได้ตั้งใจลงเก็บข้อมูลเรื่องนี้โดยตรง
ครับ
ก็พบว่ามันไม่ใช่คนไม่ใช่คนเล็กคนน้อยนะก็อย่างที่อย่างที่พูดพูดกันนั่นแหละว่าจริงๆก็คือคนชั้นกลางระดับกลางขึ้นไปนะฮะ
ครับ
ที่อยู่ในเขตเมืองนะฮะ เวลาที่มีกิจกรรมบางอย่างเช่นเป็นต้นต้นว่าแต่งชุดดำนะฮะถามว่าใครแต่งวะพนักงานการบินไทยวะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะพนักงานการบินไทยนี่มันแต่งชุดดำมาไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแล้ว
ครับ
คือคนเหล่านี้ไม่ใช่คนที่ไม่มีเสียงคือคนที่มีเสียงดังมาตั้งแต่ผมคิดว่าประมาณสิบสี่ตุลาเป็นต้นมา
ครับ
นะกลุ่มคนงานคอปกขาวเนี่ยคือกลุ่มที่มีเสียงค่อนข้างดังนะฮะ
ครับ
ในสังคมไทยอย่างมากๆเพราะงั้นจึงเปรียบเทียบระหว่างมวลชนของกลุ่มกปปสเนี่ยกับนปชเนี่ยไม่ได้นปชนี่เราปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือกลุ่มคนที่ครั้งหนึ่งนะฮะไม่มีปากมีเสียงสื่อทั้งหลายก็ไม่เคยเป็นตัวแทนเป็นเวทีให้เขาเนี่ยได้ได้ได้มีโอกาสพูดมากนักนะฮะแต่จะพูดแต่ละครั้งนี่เรื่องใหญ่ทุกทีเช่นปิดถนนถึงจะได้มีมีเสียงดังออกมาทีนะฮะเพราะงั้นกลุ่มคนเหล่านี้เปรียบเทียบกันแล้วผมว่าเปรียบไม่ได้ทีนี้มาถึงเรื่องหลักการของประชาธิปไตย
ครับ
นะไม่ว่ากปปสจะพูดอะไรก็ตามแต่พฤติกรรมของคุณเนี่ยขัดขวางกระบวนการประชาธิปไตยตลอดเวลา นะครับซึ่งผมคิดว่า ยากที่จะเชื่อได้นะว่าคุณกำลังจะนำเราไปสู่ประชาธิปไตย
ครับ
นะครับเพราะงั้นผมคิดว่ามันจึงมันจึงเปรียบเทียบกันไม่ได้สิ่งที่นปชเรียกร้องเมื่อปีห้าสามเนี่ยคือเรียกร้องให้ยุบสภาจริงๆห้าสองก็เรียกร้องนะฮะให้ยุบสภายุบสภาเป็นมาตรการปกติธรรมดาในระบอบประชาธิปไตย ถ้าเกิดไม่สามารถที่จะ นำเอารัฐบาลให้รอดพ้นจากการ ตรวจสอบได้อื่นของสภาไปได้
อ่า ครับสวัสดีครับ
ก็โยนกลับมาให้ประชาชนตัดสินใหม่ว่า ว่าจะเอาเอา
โอ้ขอบคุณมากๆยังไงพรุ่งนี้รบกวนไปรับคนงานที่ไซต์งานแทนผมหน่อยนะพอดีผมติดธุระ
มาตรการ รักษาการลาออก เองแล้ว
จะไปทำเรื่องที่ดินแถวบ้านต่างจังหวัดหน่อยครับ
สิบวันเนี่ยมันจะมีการเลือกตั้งแล้วก็จะมีรัฐบาลใหม่มานะครับ
อ่า
นี่ผมว่าเป็นการเรียกร้องที่มันผิดมาตั้งแต่ต้น
โอเคขอบคุณมากเลยนึกถึงสมัยเป็นคนงานด้วยกันเนาะก็เฮฮากัน
การเรียกร้อง นั้นไม่ว่าจะเป็นสภา
ติดตรงที่ว่าลำบากกันนิดนึง
เทวดาประเทศสอง
นะ อะฝากด้วยพรุ่งนี้แล้วกันนะ
ทั้งหมดเหล่านี้ไอ้นี่ทั้งหมด
เออเดี๋ยวไงวันอังคารมาทานข้าวที่บ้านสิ
ว่ารักชาติแต่ยิ่งเลอะใหญ่
นะแล้วก็ พรุ่งนี้ฝากด้วยขับรถดีๆอย่าไปหลงตรงที่เขากำลังวุ่นวายกันอยู่ล่ะเดี๋ยวคนงานไปไม่ถึงไซต์ นะอ่าอ่าอ่า แล้วว่ากันมีปัญหาอะไรก็โทรมานะ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
ป้าคุยกับใครอ่ะ
กับเพื่อนป้าดิป้าฝากเขา ไปทำงานให้พวกนี้แหละไปรับคนงานให้วันนี้ป้าจะไปทำธุระต่างจังหวัดนิดนึง
อ้าวป้าไปไหน
ก็ไปเรื่องที่ดินนั่นแหละ อืมแล้วนี่มืดค่ำแล้วจะกินข้าวกันแล้ว ไอ้เฟยนี่ไม่กลับบ้านกลับช่องเลย ไหนบอกไม่มีเรียนจะกลับเร็ว
ไม่รู้ดิป้า
เออทะเลทลายขึ้นทุกวันแล้วลูกสาวคนนี้
นี่ป้าทำอะไรนะ
ก็ซ่อมทรานซิสเตอร์หน่อยมันขาดขาดเกินเกินยังไงไม่รู้ก็เลยว่าจะไว้ฟัง ธรรมะกลางคืนสักนิดนึง
อืม
นี่
อืม
แม่ว่าลูกสาวพ่อมันก็ไปอย่างที่พ่อเคยไปมานั่นแหละ
เออแม่ก็พูดไป งั้นแหละ ทะเลทลาย
อ่ะ เน่เน่ ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเชียว คุยกันนะเองพ่อลูก
อืม แล้วนี่ไม่มีการบ้านทำไงลูก
โอ้ยป้าเสร็จตั้งแต่ในห้องเรียนแล้ว
เออมึงด็อกเตอร์คนนั้นอะชื่ออะไรวะ พูดดีมากเลยนะเว้ย
อุ้ยแม่งด่าโคตรมันนะมึง
ของจริงมึงไม่รู้อะไร เออพรุ่งนี้อาจารย์งดคลาสมึงไปกันปะ
เออไปก็ได้แต่ถ้าไปอะมึงต้องพกร่มไปนะเว้ยเพราะว่าแม่งโคตรร้อนเลย
อืม
เออจริงว่ะ
เออ
เอาชิบหาย
กูนี่โบกคิมนัดไปเนี่ยจะกลายเป็นนิโกอยู่เลยไม่ได้ช่วยเลย
โคตรเหยียดอีสัส
มึงก็เหยียดไปเปล่าวะ
เอ้ยมันดำขึ้นจริงๆนะเว้ย
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกสักบ่ายสามก็ได้มึงเดี๋ยวไปถึงก็คงเลยแดดร่มๆพอดี
ดูดิ
อืมอืมอืม
เออดีดีดี
อีอุ้มจะได้ไม่ต้องกระแดะพกร่มไปด้วยกูเบื่อ
ดีมาก
ทำเป็นห่วงสวยหัวก็ไม่มีเนาะ
ใจร้ายอะค่ะ
เออ
เออกูไม่เรื่องจะถามมึง
ทำไม
ได้ข่าวว่าพ่อมึงนี่กับมึงนี่คนละเฉดกันเหรอวะ
ก็พ่อกูพ่อกูก็ดำกว่ากูไงกูว่าขาวกว่า
เฮ้ยไม่ใช่
เอาเรื่องนี้เรื่องนี้
อีกแบบนี้วะ
อืมทำไมอ่ะ
แล้วเป็นไงวะคุยกันได้ปะวะทะเลาะกันบ้างปะวะ
เออว่ะ
ก็ที่จริงบ้านกูคุยกันได้นะเว้ยแต่หลังๆกูไม่ค่อยได้คุยกับปาเท่าไหร่
เฮ้ยมึงเขาไม่เรียกว่าคุยกันได้ปะวะ
อืม เออมึงไปกินข้าวบ้านกูกัน
เฮ้ยมึง กูก็หิวนะแต่เดี๋ยวกูออกไปหาก๋วยเตี๋ยวกินแถวนี้ดีกว่าวะ
เฮ้ยว่าไม่ดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ห้องมึงอยู่ไม่ใช่หรอให้พวกกูไปจะหมางกันเปล่าๆปะวะ
จะหมางทำไม
เกรงใจ
ทำอะไรอะลูก
สวัสดี
อ๋อ
ไม่เคยเข้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ้านเรา จ้าสวัสดีจ้ามาเข้าบ้าน มากินข้าวเลยแม่เตรียมกับข้าวไว้เผื่อละ
เห็นปะ มา
ไม่ต้องเลยเร็วๆไปเร็วแม่ทำกับข้าวไว้เผื่อเยอะเดี๋ยวกับข้าวเป็นหมันเร็วๆเข้า
อ่า ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราไปทำอะไรมาเนี่ย
ไปเที่ยว
เที่ยว มาอุ้มอ้อมเข้ามาลูก
ฝั่งไหน
อ่ะไปนั่งรอแม่ก่อน
ไม่เอาไปเก็บเลยอะ
ทำไมอ่ะ
เฟิร์นมาช่วยแม่ยกข้าว
พ่อคะสวัสดีค่ะ
อืม
ไปทำอะไรกันมาครับ
เรียนไง
หน้าขาวเชีย
อ่ะช่วยป้าเก็บของจะได้กินข้าวกัน เอาไว้บนโต๊ะ
เฟิร์นเอากระเป๋าเก็บไว้ไหน หัวมึงใช่ไหม เป็นไงบ้างครับไปเรียนมาวันนี้
ร้อน
ร้อน อันนี้เอาไว้ไหนแม่
ถือไว้สิลูกถ้าไม่มีที่จะเก็บอ่ะ เดี๋ยวได้น้ำไป ไม่เป็นไร ไปนั่งเลย
วันนี้ สามอย่างไม่ไง
เยอะแยะพ่อกินให้หมดก่อนเถอะ
ไม่มาแต่ข้าวไอ้ฟุกน้อยจังอะ
กินให้หมดจานก่อนสิลูก
ตะกะ
อืม
น้ำพริกไม่มีเลย
กินทุกวันไม่เบื่อหรือไงป่ะ
กินกินแค่เดี๋ยวพ่อ
แกเบื่อฉันไม่เบื่อหรอก พูดกับแกแล้ว อารมณ์จะขึ้น
อ่ะกินกินกิน อย่าพูดมากพ่อ เฟิร์น ไปทำอะไรมาลูก กลับบ้านค่ำมืดเกือบทุกวันเลยเดี๋ยวนี้
ก็พอเลิกเรียนปุ๊บ หนูก็ไปแถวชุมนุมนั่นแหละแม่ไปเก็บข้อมูล เรื่อยเปื่อย
ข้อมูลอะไร
ก็ไปดูเฉยๆก่อน
ไปดูหรือไปทำอะไร
ก็ไปดู
เออไปดูอ่ะระวังเถอะ
เออแม่ วันนี้เขามีแจกข้าวฟรีด้วยนะเป็นห่อเล็กๆอ่ะน่ารักดีอ่ะ
อืม สรุปแล้วไปฟัง แล้วไงต่อ
ก็ไปฟังเขาปราศรัยกัน เขาพูดนู่นนี่นั่นนะแม่ เป็นวัยรุ่นอะนะก็ต้องสนใจการเมืองบ้างอะไรบ้าง มันก็ต้องสร้างความเข้าใจใหม่ๆให้กับตัวเองแม่ ไปฟังก็มีความรู้อะไรเยอะแยะเนาะ
รู้อะไรดีแค่ไหนถึงได้ไปเย้ยวๆกับเขา
ก็
เฟิร์น อิ่มยัง
อืม
อย่าเอาจานซ้อนกันแบบนั้นมันไม่ดี
ทำไมอะแม่
ไม่ทำไมหรอกแต่มันไม่ดี ไปหยิบทิชชู่มาเดี๋ยวนี้
แทนที่จะรีบกลับบ้านกลับช่อง มาอ่านหนังสือหนังหาช่วยแม่ทำงานบ้านบ้าง
อะไรเนี่ยป๊า หนูก็แค่จะไปดูบรรยากาศทางการเมืองมั่งอะ นี่จะห้ามทุกอย่างที่ตรงข้ามกับป๊าเลยใช่ปะ อีกอย่างมันก็ไม่ได้ไร้สาระนะป๊าเขาใครเขาก็ไปกัน ไม่ใช่นั่งนิ่งอยู่บ้านไม่ทำอะไร
ใครใครไม่ทำอะไร นี่ก็ทำการบ้านช่วยแม่ทำงานบ้านนี่ไง
ไม่ตลกฟุก มึงไม่รู้อะไรมึงไม่ต้องพูดอยู่เฉยๆมึงโง่
ไม่รู้จักโต เถียงได้ทุกเรื่อง มีเหตุผลตลอด
เหตุผลหนูเยอะแยะป๊าเดี๋ยววันหลังนะจะปริ้นไอ้ที่อยู่ในเว็บมาให้อ่านเลย ป๊าไม่ต้องพูดหนูเรียนมาหนูรู้เยอะกว่าป๊า
เฟิร์น
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วกลับได้แล้วพวกมึงอ่ะ เดี๋ยวกูเรียกแท็กซี่ให้
พ่อกับแม่คะงั้นลากลับก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ
พี่สวัสดีครับ
อย่าเคาะจาน
ทำไมอะป๊า
ไม่ทำไมหรอกไม่ต้องเคาะ
มึงพูดกับพ่อแรงไปปะวะ
นั่นดิกูจะมาบ้านมึงอีกได้ไหมเนี่ย
เร็วๆเหอะ
เฟิร์นจะไปมหาลัยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวให้พ่อไปส่ง เฟิร์น